เข้าสู่ฐานที่ 3 ฐานที่ 3 นั้นจะเป็นฐานการเก็บเม็ดดินสอพอง หลังการหยอดเม็ดดินสอพองได้ 2 วัน ทำการเก็บโดยใช้ที่ตัก ตักแบ่งถุงละ 10 กิโล
ความมืออาชีพติดลบ ไม่ไปเลยใส่นี่
หลังจากการตักใส่ถุง แล้วชั่งน้ำหนักได้ 10 กิโลแล้ว ให้ทำการมัดปากถุง หลังจากนั้นทำการนำไปเก็บในโกดังเก็บดินสอพอง เพื่อรอจัดจำหน่ายต่อไป